สภาพใจของคนทั่วไป ที่ยังไม่ได้ฝึกฝน มักจะซัดส่ายไม่หยุดนิ่ง ดิ้นรนไปมา เหมือนปลาที่ถูกยกขึ้นบนบก มีแต่ดิ้นรนเพื่อกลับไปหาแหล่งน้ำ ร่างกายของคนเรานั้น แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเจริญขึ้นตามวัย อีกทั้งเป็นรูปธรรม แต่กลับไม่มีใครสามารถ บังคับให้อยู่ในอำนาจตามต้องการได้ ผิดกับใจที่ดูเหมือนว่า มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า กลับพร้อมที่จะยอมรับการฝึกฝน ให้เป็นไปตามต้องการ และเมื่อฝึกฝนจนกระทั่งละเอียดอ่อน นุ่มนวล ควรแก่การงานแล้ว ก็สามารถที่จะโน้มน้าวไปที่ไหนก็ได้ ตามปรารถนา มีวาระ พระบาลี ที่มาในสวรรณสามชาดกว่า โสมาตรังปิตรังวา มัจโจธัมเมนะโปสติ อิเทวนังปสังสันติ เปจะสักเคปโมทติ ผู้เลี้ยงดูบิดามารดาโดยธรรม นักปราชญ์ย่อมสรรเสริญผู้นั้นในโลกนี้ บุคคลนั้นละจากโลกนี้ไปแล้ว ย่อมบันเทิงอยู่ในสุคติ โลกสวรรค์ ปัจจุบัน มีหลายประเทศ ทั่วโลก ที่ได้รับการยอมรับว่า เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยวัดกันที่มาตรฐานการศึกษา ค่าครองชีพ และเทคโนโลยีต่างๆ แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่มาพร้อมกับความเจริญทางด้านวัตถุ คือ พ่อแม่ที่แก่เฒ่า ถูกทอดทิ้งเพิ่มมากขึ้น จนกลายเป็นปัญหาสังคม ทางรัฐบาลต้องทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาล เพื่อลงไปแก้ไข โดยการจัดสถานที่รองรับคนชรา ที่ลูกๆไม่ได้เลี้ยงดู ผู้สูงอายุเหล่านั้น ต้องทนอยู่ด้วยความโดดเดี่ยว อ้างว้าง บางท่านที่ตั้งไปอยู่ตามบ้านพักคนชรา เพราะความจำเป็นก็มี จำใจไปก็มี เช่น บางคนไปอยู่ เนื่องจากไม่อยากให้ลูกต้องมาลำบากเพราะพ่อแม่ อยากให้ลูกได้มีความสุขกับชีวิตครอบครัว ได้ทำงานอย่างเต็มที่ อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ลูกบางคนบอกว่าไม่มีเวลาดูแล จึงให้พ่อแม่มาอยู่ที่นั่น แล้วก็ส่งเงินไปให้ใช้เป็นประจำ มีบางท่านอยากให้พ่อแม่อยู่บ้านเหมือนกัน แต่ลูกๆไม่รู้วิธีการเอาใจคนแก่ ว่าต้องการอะไร เมื่อพ่อแม่เห็นว่าลูกไม่เอาใจใส่ตัวเอง มัวแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องธุรกิจการงาน ก็ทำให้เกิดอาการน้อยใจ จึงตัดสินใจหนีไปอยู่บ้านพักคนชรา ทำให้คุณธรรมคือความกตัญญูกตเวที ระหว่างลูกที่มีต่อบิดามารดา ผู้เป็นบุพการีก็ลดลงไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขอนำเอาเรื่องหน้าที่ของลูก ที่พึงปฏิบัติต่อบิดามารดา มาเล่าให้ลูกทุกคนได้รับฟังกัน เพื่อเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ เป็นเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่ง แม้ท่านบวชมาแล้ว ก็ยังอุตส่าห์ทำหน้าที่พระลูกชายยอดกตัญญู ออกบิณฑบาตมาเลี้ยงบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้า เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยพุทธกาล ที่กรุงสาวัตถี มีลูกชายเศรษฐีท่านหนึ่ง เป็นคนมีบุญ เมื่อได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เกิดศรัทธา จึงขอพ่อแม่ออกบวช แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ ส่วนลูกชายก็ไม่ยอมแพ้ จึงอดอาหารประท้วง ไม่ยอมทานอาหารถึงเจ็ดวันทีเดียว คุณพ่อคุณแม่จึงคิดว่า ถ้าไม่ยอมให้บวช ลูกคงตายแน่ แต่ถ้ายอมให้ลูกบวช ก็ยังมีโอกาสได้เห็นหน้าลูกชายบ้าง จึงพร้อมใจกันยอมให้ลูกบวช ลูกชายดีใจเป็นที่สุด ได้กราบแทบเท้ามารดาบิดา แล้วรีบไปวัดเชตวัน เพื่อขอรับการบรรพชาอุปสมบท เมื่อได้บวชแล้วก็ตั้งใจศึกษา คันถธุระอยู่ ห้าพรรษา แล้วจึงปลีกวิเวก โดยการเข้าไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าตามลำพัง ท่านทำความเพียรอยู่สิบสองปี แต่ก็ยังไม่ได้คุณวิเศษอะไร ส่วนโยมพ่อโยมแม่ของท่าน เมื่อไม่มีลูกชายแล้ว ก็ไม่อาจรักษาทรัพย์สมบัติเอาไว้ได้ เพราะความแก่เฒ่า ธุรกิจการค้าก็ถูกเขาคดโกงไป แม้แต่ข้าทาสบริวาร คนรับใช้ ก็ขโมยทรัพย์สินไปหมด ในที่สุด แม้บ้านของตัวก็ต้องขายไป ไม่มีที่อยู่อาศัย จำต้องเลี้ยงชีพด้วยการขอทาน อย่างน่าเวทนา มีอยู่วันหนึ่ง ท่านได้ข่าวคราวของโยมพ่อโยมแม่ กับภิกษุอาคันตุกะ ว่ากำลังตกทุกข์ได้ยาก ต้องขอทานเขากิน ก็รู้สึกสงสารขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ ประกอบกับช่วงนั้น ท่านก็รู้สึกท้อ ที่ผลการปฏิบัติธรรมนั้นไม่ได้ก้าวหน้า จึงคิดอยากสึกออกไปเป็นคฤหัสถ์ เพื่อเลี้ยงดูมารดาบิดา และท่านก็รีบเดินทางกลับกรุงสาวัตถีทันที เมื่อเดินทางมาถึงทางสองแพร่ง ระหว่างไปบ้านเกิด กลับไปวัดเชตวัน ท่านก็คิดว่า ไหนๆก็จะสึกแล้ว เราไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะดีกว่า ในเช้าวันนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรม เรื่องความกตัญญู เมื่อท่านได้ฟังดังนั้นก็เกิดวิริยะ อุตสาหะ ที่จะบำรุงเลี้ยงดูมารดาบิดา ในเพศบรรพชิต ได้ออกตามหามารดาบิดาจนพบ มองเห็นท่านทั้งสองกำลังนั่งขอทานอยู่ จึงเดินเข้าไปยืนใกล้ๆหนึ่งในผู้เฒ่าทั้งสองก็กล่าวว่า นิมนต์พระคุณเจ้าข้างหน้าเถิดเจ้าค่ะ โยมแม่ของท่าน พูดโดยไม่กล้ามองหน้าพระ ฝ่ายพระลูกชายก็ได้แต่ยืนนิ่ง น้ำตานองหน้า เพราะสงสารมารดาเหลือเกิน แม้โยมแม่จะกล่าวนิมนต์ให้ไปข้างหน้าตั้งหลายครั้ง แต่ท่านก็ยังยืนนิ่งเฉยอยู่อย่างนั้นแหละ ฝ่ายบิดาเริ่มเอะใจ จึงสังเกตดูภิกษุรูปนี้ ในที่สุดก็จำได้ว่าเป็นลูกชายของตน ทั้งสามก็ร่ำไห้กันยกใหญ่ พระลูกชายก็ปลอบใจโยมทั้งสองว่า โยมพ่อ โยมแม่ ไม่ต้องลำบากหรอก จากนี้ไปนะไม่ต้องมาขอทานแล้ว พระจะบิณฑบาตมาให้โยมพ่อโยมแม่เอง ตั้งแต่นั้นมา อาหารบิณฑบาตที่ได้มา ท่านก็นำมาให้มารดาบิดา รับประทานก่อน ผ้าจีวรที่มีผู้ถวายมา ท่านก็นำมาให้มารดาบิดา ซักย้อม และตัดเย็บใช้สวมใส่ ฉะนั้นพระลูกชายจึงมีอาหารไม่พอฉัน แต่ก็สู้อดทน เลี้ยงดูด้วยความกตัญญูกตเวที จนในที่สุด ท่านก็สู้ผอม ร่างกายผอมเหลือง สะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น เพื่อนสหธรรมิกเห็นอาการผิดปกติเช่นนั้น จึงไต่ถามดูว่า อาวุโส เมื่อก่อนท่านมีผิวพรรณวรรณะผ่องใส แต่เดี๋ยวนี้เนี่ย ร่างกายผ่ายผอมสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ท่านป่วยเป็นโรคอะไรหรือ ท่านก็บอกว่าตัวเองน่ะไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรหรอก เพียงแต่ว่า อาหารน่ะไม่พอฉัน เนื่องจากต้องแบ่งอาหารบิณฑบาตให้โยมพ่อโยมแม่ เพื่อนสหธรรมิกได้ยินเช่นนั้น เนื่องจากเป็นผู้เคร่งครัดในธรรมวินัย จึงตำหนิท่านว่า การนำอาหาร ที่เขาถวายมาด้วยศรัทธา ไปเลี้ยงดูคฤหัสถ์ เป็นสิ่งที่ไม่สมควร เรื่องการเลี้ยงอาหารแก่คฤหัสถ์ จึงถูกโจทย์ขานขึ้นในหมู่สงฆ์ ภิกษุสงฆ์จึงกราบทูลเรื่องนั้น ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ พระพุทธองค์จึงตรัส เรียกท่านเข้ามาสอบถาม ในท่ามกลางมหาสังฆสมาคม ท่านก็ได้แต่ก้มหน้านิ่ง ไปยอมรับคำตำหนิในท่ามกลางสงฆ์ เมื่อพระบรมศาสดาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ เธอนำอาหารที่เขาถวายด้วยศรัทธา ไปเลี้ยงดูคฤหัสถ์จริงหรือ จริงพระเจ้าค่ะ เธอนำอาหารไปเลี้ยงดูคฤหัสถ์ไหนกันล่ะ เป็นมารดาบิดาของข้าพระองค์เองพระเจ้าค่ะ ภิกษุหนุ่ม เตรียมใจรับคำตักเตือน จากพระบรมศาสดาด้วยความเคารพ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อได้ยินเสียงสาธุการจากพระองค์ถึงสามครั้งว่า สาธุ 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 เธอทำถูกต้องแล้ว แม้เราในอดีต ก็บำรุงเลี้ยงดูมารดาบิดาเหมือนกัน และพระองค์ก็ตรัสเล่าเรื่องสุวรรณสามชาดก ซึ่งเป็นพระชาติหนึ่งของพระองค์ ที่บำรุงเลี้ยงมารดาบิดาผู้ตาบอดทั้งสองข้าง ด้วยความขยันขันแข็ง แม้ว่าจะประสบเพศภัย จนเกือบถึงแก่ชีวิต ก็ไม่อาลัยกับชีวิตตน จิตห่วงใยแต่มารดาบิดา และด้วย แรงกตัญญู จึงทำให้ท่านรอดพ้นจากอันตราย ครั้งนั้นมาได้ ภิกษุหนุ่มฟังแล้ว ก็ปลื้มใจ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะสิ่งที่ท่านทำลงไป นอกจากจะไม่ผิดธรรมวินัยแล้ว ยังได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาอีกด้วย เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นท่านมีจิตแช่มชื่นเบิกบานดีแล้ว ก็เริ่มแสดงอริยสัจสี่ ท่านได้ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ศูนย์กลางกายของท่าน ที่เคยมืดมิดมาตลอดสิบสองปี ก็สว่างโพลงขึ้น มีใจหยุด ใจนิ่ง จนในที่สุด เข้าถึงพระธรรมกายโสดาบัน เป็นพระอริยเจ้า เห็นไหมจ๊ะ ว่าการเลี้ยงดูบิดามารดามีอานิสงส์ใหญ่ นอกจากมนุษย์และเทวดาทั่วไป จะพากันยกย่องสรรเสริญแล้ว กระทั่งพระพุทธองค์ ก็ทรงอนุโมทนาอีกด้วย พ่อแม่ ถือว่าเป็นยอดแห่งบุพการีชน เป็นประดุจพระอรหันต์ของลูกๆทุกคน เพราะฉะนั้น แม้ลูกจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม ลูกทุกคนก็มีหน้าที่เหมือนกัน คือ ต้องเลี้ยงดูบิดามารดา ขนาดพระพุทธองค์ ก็ยังอนุญาตให้ภิกษุ สามารถเลี้ยงดูบิดามารดาได้ ดังนั้น เรามีโอกาสดีแล้ว ต้องมีจิตสำนึกของความเป็นลูกกตัญญู เลี้ยงดูบิดามารดาทั้งทางกายและทางใจ อย่าให้มารดาบิดาต้องน้ำตานองหน้า อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย นั่งเมื่อลอยอยู่ตามบ้านพักคนชรา เพราะลูกหลานนั้นไม่ได้เหลียวแล จะทำให้ท่านต้องตรอมใจ ตำหนิลูกหลานอยู่ในใจว่า เป็นคนอกตัญญู ไม่รู้บุญคุณคน ลูกของหลวงพ่อทุกๆคน หมั่นตระหนักในสิ่งเหล่านี้นะจ๊ะ หมั่นทำบุญกับพระอรหันต์ในบ้านให้เต็มที่ ให้ดีที่สุดกันทุกๆคนในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้เข้าถึงฐานะแห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์